วิธีใช้งานโปรเจคเตอร์ HY300 เสียบปลั๊กที่ด้านหลังโปรเจคเตอร์และกดปุ่มเปิดได้เลยครับ จากนั้นปรับความคมชัดบนตัวโปรเจคเตอร์ได้เลยครับ ต่อไปจะเป็นการตั้งค่านะครับ ลูกค้าเข้ามาที่ Setting นะครับ แล้วเราไปตั้งค่าภาษากันก่อนนะครับ ลูกค้าเข้ามาที่ Language นะครับ แล้วก็ค้นหาภาษาไทยนะครับ ต่อไปจะเป็นการตั้งค่า Wi-Fi นะครับ ลูกค้าเข้ามาที่ Wi-Fi ด้านบนได้เลยครับ ลูกค้ากดเปิด Wi-Fi แล้วก็เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ของที่บ้านได้เลยครับ การตั้งค่าบลูทูธนะครับ ลูกค้าก็เปิดบลูทูธแล้วก็เชื่อมต่อกับลำโพงของเราได้เลยครับ แล้วก็นี้จะเป็นการปรับมุมกลับของภาพนะครับ ต่อไปจะเป็นการตั้งค่าแอปนะครับ ลูกค้า แล้วก็ต่อไปจะเป็นการใช้งาน Netflix นะครับ ลูกค้า สามารถกดผ่านรีโมทเลยก็ได้ หรือว่าลูกค้าจะเสียบเมาส์ที่ช่อง USB ทางด้านหลังก็ได้นะครับ การใช้งาน Google Play นะครับ ลงชื่อเข้าใช้ได้เลย ต่อไปเป็นการใช้งานแอปไฟล์นะครับ ลูกค้าสามารถเสียบแฟลชไดรฟ์ได้ที่ช่อง USB ทางด้านหลังได้เลยนะครับ ต่อไปจะเป็นแอปของฉันนะครับ ลูกค้าจะเป็นแอปที่อยู่ในตัวเครื่องนะครับ จะมี Google Chrome ไปให้นะครับ ลูกค้า แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้งานผ่าน Google Chrome แล้วเนี่ย มันอาจจะมีกระตุกบ้างนะครับ ลูกค้า ต่อไปเป็นการใช้งาน HDMI นะครับ ลูกค้าสามารถเสียบสาย HDMI ที่ด้านหลังโปรเจคเตอร์ได้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้เสียบกับมือถือให้ดูนะครับ ลูกค้า